ว่ายังยังไม่มีอะไรอัปเดตจริงคือถ้ามีเมื่อไหร่จะรีบบอกเลยค่ะก็ถ้ามีก็อยากบอกค่ะ
แล้วหลังจากที่สัมภาษณ์ไปวันนั้นได้กลับไปคุยกันไหมคะหรือเขาถามอะไรเราไหมคะ
เออ
อ่าก็คุยเป็นปกติอยู่แล้วค่ะ
อืม กี่คนนะคะพี่แอฟ
ไม่ถามอ่ะ
เซตเดิม
อ๋ออ๋อเสร็จเดิมตำแหน่งเดิมด้วย
เอ้า
เออ
ไม่เดิมเหรอ
คนเดิมไหมคนเดิมไหมคะพี่แอฟ
พี่คุยอยู่คนละฝั่ง
คนเดิมเลย
คนเดิมกับตอนไหนคะ
กับตอนนั้น
เดิมกับเมื่อสองอาทิตย์อ่ะอ๋ออ๋อค่ะ
ค่ะ ใช่ไหมคะ
ไม่แต่ว่าแม่แอฟก็จะมีคำติดปากว่าก็มีแค่คนเดียวเวลาพูดในรายการก็แค่คนเดียว
เออ อืม หามองผู้ช่วยเลย
อ่ะคือก็คือเอาจริงๆก็ ก็ก็คุยเนี่ยจริงๆก็มีเพื่อนสนิทหลายคนตอนนี้ค่ะค่ะแต่ว่าอาจจะที่หนึ่งในใจก็ต้องมีคน
อ๋อ
นี่แหละครับ
เดียว
มีคนเดียวอ่าแล้วอันนี้คือคำแล้วเรื่องนี้คือเราบอกน้องปีหรือยังฮะเพราะน้องปีเคยเป็นคนผุดประเด็นให้คุณแม่ว่าหลายคนจนคนเขา
อันนี้
อ๋อ
ไปเป็นข่าวข่าว
ปีเขาก็ตามภาษาเด็กอะค่ะค่ะ
เออแต่บอกน้องปีไหมคะว่าคนนี้นะลูกนะข้างหลังต้อง inform ข้อมูลให้ถูกต้อง
อ๋อไม่หรอกค่ะคือ
อืม
ถ้าเกิดว่าเออเลื่อนสถานะอะไรเราค่อยว่ากันค่ะ
ค่อยชัดเจนไป
ค่ะคือจริงๆแอฟเป็นคนเลี้ยงลูกเอ่อ ไม่ได้มีอะไรปิดบังลูกก็คือเปิดเผยทุกอย่างเพียงแต่ว่าบางเรื่องเราก็จัดสรรว่าอันไหนเรื่องของเด็กเรื่องของผู้ใหญ่เท่านั้นเองค่ะ
อืมอืม อ่า
คนนี้เขาให้กี่คะแนนพี่ปีเขาให้กี่คะแนน คนที่หนึ่ง
ยังยังไม่ได้ยังไม่ได้คุยอะไรขนาดนั้น
ยังไม่เออ
ได้เจอกันหรือยัง
ค่ะ ยังไม่ได้คุยคือทุกคนที่เป็นเพื่อนสนิทแอฟอะค่ะ
อืม
ปีใหม่ต้องเคยเจอและรู้จักอยู่แล้วค่ะไม่หมายถึงว่าทั้งเพื่อนชายเพื่อนหญิงทุกคนค่ะ
อ่า แต่ว่าส่วนหนึ่งคือต้องแบบเข้ากับน้องปีได้ด้วยหมายความว่าการพูดคุยกันอยู่ด้วยกัน
ทุกคนค่ะถ้าเป็นเพื่อนเราก็คือต้องเข้ากับลูกเราได้ค่ะ
อืม เออ
หมายถึงเพื่อนจริงๆนะคะก็ต้อง
ไม่คิว อ่า
<laughs> คือถ้าเพื่อนไม่รักลูกเราเราก็ก็คงไม่ได้
เออ
แล้วคนคนนั้นคนที่หนึ่งอะค่ะได้เจอน้องปีบ่อย หนึ่งเดียวในใจ
ยังไม่มีอะไรอัปเดตค่ะ
อ่า
บอกแล้วถ้ามีไม่ต้องห่วงค่ะ
แล้วน้องปีเขามีเชียร์ใครเป็นพิเศษไหมพี่แอฟ
ไม่ได้คุยเรื่อง ไม่ไม่ได้คุยในลักษณะนี้กันนะคะ
อ่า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 
แต่ครั้งที่แล้วที่พี่แอฟให้สัมภาษณ์ไปหลายคนก็ค่อนข้างเซอร์ไพรส์ที่แบบเหมือนพี่แอฟพูดมากขึ้นกับการพูดเรื่องความรักว่าแบบเออเริ่มต้นแล้วอะไร
อืมเปิดมากขึ้น
อืมค่ะ ก็อารมณ์ไม่ค่อยรู้ตัวเหมือนกันค่ะก็คุยไปคุยมา
อ่า
เออก็ไม่ได้หลุดหรอกค่ะแต่ก็คิดว่าเออพอถึงเอออายุหนึ่งก็ ก็ถ้าแอป happy แล้วมีคนถามคือแอปก็ไม่ได้อยากจะโกหกว่า อ๋อไม่ไม่ใช่หรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เหลืออันแรก
แล้วอย่างนี้เวลาไปไหนมาไหนอะค่ะแบบ คนจะแบบจับสังเกตมากขึ้นใช่คนนี้หรือเปล่าหรืออะไร
ใช่ คอมเมนต์ตอบเยอะ
อ๋อเออถ้าเรื่องไปไหนมาไหนอะคือแอฟบอกได้ค่ะตอนนี้นะคะคือถ้าเจอแอฟกับใครยังไงก็ตามอะค่ะคือมันมีทั้งเพื่อนและเพื่อนสนิทหรือคนคุยอะไรเงี้ย
อืม
ตอนนี้คือแอฟไปได้หมดค่ะ
อ่า
เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเจอแอฟกับใครอาจจะใช่คนคุยหรือไม่ใช่คนคุยก็ได้ค่ะ
ก็ได้อาจจะเป็นแค่เพื่อนเท่านั้น
เพราะว่าพอมาถึงจุดนี้แอฟรู้สึกว่ามันหลายๆอย่างคืองานแอฟก็เยอะ
ค่ะ
เวลาน้อยถ้ามีเวลาเมื่อไหร่แอฟ อยากทำอะไรก็ทำแล้วค่ะตอนนี้หมายถึงว่า
เออ เออ
ก็ใช้เวลากับเพื่อน
อืม
ค่ะ
อย่างคนที่เป็นที่หนึ่งในใจนี่เขา fulfill เราแค่ไหนคะพี่แอฟในเรื่องของกำลังใจหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เดี๋ยวเล่าทีเดียวไหมคะ
อ่าเราเปิดตัวทีเดียวแล้ว opening
เราเราอัปเดตทีเดียว
คือถ้ามันใช่นะ
เลยเหรอะคะ
อ่าอ่าอ่า
คะ
อ๋อ
อ่า
งานไหน
งานไหนคะพี่แอฟให้สัญญานิดนึงค่ะนักข่าวเขาบอก
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
ไม่ให้ละ
เดี๋ยวพอพูดว่างานไหนเดี๋ยวก็จะมีคอมเมนต์แบบว่าอ๋อ
อ่ารอ
น้ำตารอน้ำตารออ่ะ
นี่ยังไม่ตอบเพราะว่าจะเก็บไว้เพื่อแบบเพื่อจะได้มีงานจ้างงานต่อไปอะไรเงี้
อ่าอ่า
อ๋อ
อ่าอ่า
ยซึ่งความจริงอยากจะอธิบายนะคะว่าทุกๆงานที่เป็นงานอีเวนต์รับมาก่อนหน้านี้อยู่
อืม
อ่
แล้ว
เออ
า
แต่พี่แอฟรู้สึกไงว่าหลายคน
เพราะว่ามันเป็นช่วงที่ละครเรื่องแคน on ด้วยแล้วก็ก็ตอนนี้ก็จะเทคิวรับงานก่อนที่เรื่องใหม่จะ
อ่า จะเปิดกล้อง
ถ่ายแบบเต็มคิวเพราะตอน
ค่ะ
อืม
นี้เรื่องใหม่ก็ถ่ายแล้ว
อืม
อย่างไรที่เรา
อุ๊ย ฝากติดตามเรื่องแคนด้วยค่ะงานไหนก็พูดแล้วค่ะ
เออ
สุดท้ายค่ะ
ค่ะ
เอ้า
สอง
เอ้า
อ่าค่ะ
ใช่ค่ะพรุ่งนี้อวสานแล้วนะคะขอฝากด้วยค่ะเรื่องนี้คือเล่นแบบเต็มที่แบบสุดๆแบบว่าปล่อยแบบพลังสุดตัวเลยค่ะแล้วก็มีความ
ค่ะ อืม
ถ้าถ้าใครได้ติดตามก็น่าจะเห็นถึงความตั้งใจความพยายามคือในการทุ่มเท
อืม
กับกับบทปรางทองจริงๆแล้วก็ก็อยากจะฝากไว้จนจนฉากสุดท้ายฉากอวสานเลยค่ะ
ในตัวอย่างเหมือนละครบูเลยค่ะ
อุ้ยถ่ายทำจริงบู๊กว่านั้นอีกค่ะคาดว่าตัดมาน่าจะไม่ทั้งหมด
อืม ต้องกลับมาเรื่องความรักสิ อืม
หักมุมแต่หักไปทางไหนไม่บอกได้ไหม
ค่ะอ่า
แอฟจะ
แล้ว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 ก็เอาสุดท้ายก่อนพี่พี่แอฟมีอะไรจะฝากถึงพี่แอนไหมครับหลังจากที่เขามาเปลี่ยนเราเป็นเรามีอะไรฝากพี่แอนเพราะว่าแต้วก็ฝากไปแล้วทุกคนฝากถึงเราฝากถึงพี่แอนบ้าง
จ้ะ อืม
ก็ฝากตามชื่อเรื่องเลยค่ะ
แพ้
หมายถึงยังไงครับพี่แอฟ
เออ
ตามชื่อเรื่องคือแค้น
รอเอาคืนพี่แอนอยู่
เออ
แอฟไม่ได้พูด
เหรอคะ
อ๋อ อุ้ยอันนี้ยืมมือคนอื่นได้ดีนะคะพี่
มองมองเอา
ยืมยืมมือสื่อด้วยที่สำคัญ
ขออนุญาตเอามองตรงๆครับอ่าตามชื่อเรื่อง
เรื่อง
ไม่กล้ามองเลย
แล้วเรื่องเรื่องหน้ายังกล้ารับอยู่ไหม
เดี๋ยวเขาแขนขับ
เล่นอีกต่ออีก
เออ
มีคิวให้ไหมครับ
อุ้ยถ้าพี่แอนยังให้โอกาสอยู่ก็ยินดีค่ะยินดี
เออ
ก็รู้สึกว่าแอฟได้ข้ามกำแพงอะไรหลายๆอย่าง
ค่ะ
ค่ะแล้วก็ อย่างที่บอกมันรู้สึกว่าเต็มที่จริงๆของแอฟค่ะแล้วก็น่าจะยากมากที่จะหาบทที่อะไรที่
อืม อืม
ที่เกิน limit ไปขนาดนั้นค่ะ
ค่ะ เรื่องนี้ก็แคร์เรื่องหน้าก็เคืองเนาะฮะ
เออ เออ
เออ
แต่ไม่เข็ด
แต่ไม่เข็ดนี่อ่ะเดี๋ยวเราติดตามมา
พี่แอฟขอถามอีกเรื่องหนึ่งเรื่องรูปที่
อ่ะ moment ร่วมเฟรม
ร่วมเฟรม
กับคุณสงกรานต์หลายคนก็
รวมภาพรวม
คือฮา
มีคุณปู่มีคุณ
อ๋อค่ะ
วันนั้นเออ moment มันอะไรยังไงอะคะ
จริงๆไม่ได้รู้ตัวเลยค่ะว่ามันจะเป็นข่าวหรือหรือว่าเอ่อหรือว่าคนจะให้ความสนใจเพราะว่ามันก็เป็นปกติธรรมดาอยู่แล้วค่ะที่
อืม ค่ะ
ที่ก็จะพาปีใหม่ไปบ้านคุณปู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะเป็นเป็นเรื่องปกติธรรมดาเพียงแต่ว่า
เออ
อ๋อวันนั้นอยู่ๆก็คือถ่ายรูป
อืม <laughs> เออ
ค่ะ ก็ ก็เลยแบบมันมันก็เลยแล้วพอคนทักขึ้นมาก็เลยเหมือนเพิ่งรู้ตัวเหมือนกันค่ะว่าอ๋อจริงๆเราไม่ได้มีเฟรม
เออ ร่วม
ร่วมกัน
การร่วมเฟรมกันนานมากแล้วอะไรอย่างเงี้ย
กัน แต่โดยปกติคือก็เจอกันอยู่แล้วในที่นั่นค่ะ
ใช่ใช่ค่ะเพียงแต่ว่าไม่ได้ถ่ายรูปด้วยกันเท่านั้นเอง
แล้ววันนั้นทำไมอยู่ถึงเอ๊ะอยากจะลงรูปนี้อะไรอย่างเงี้ย
เออ
ทำไมถึงอยากจะลงทำไมนะ <laughs> ไม่แน่ใจเหมือนกัน ก็คือแต่แต่จริงๆวันนั้นน่ะมันก็คือคือปีใหม่ก็เรียกคุณพ่อเรียกคุณสงกรานต์เข้ามาถ่ายด้วยเนี่ยแหละค่ะ
อ๋อ
ค่ะแต่จังหวะนั้นเราก็รู้สึกก็เป็นธรรมชาติปกติไม่ไม่ได้อะไรอะค่ะ
ค่ะ
หลายคนชื่นชมว่าแบบว่าเออทำหน้าที่ทั้งคุณ
อืม
ปีดีใจแทนน้องปีได้เห็นภาพแบบนี้อะไร
พ่อคุณแม่นะ
ค่ะก็ <laughs> ก็ก็ก็ตามนั้นนะคะก็มันก็ยังคงเป็นเหมือนเดิมก็คือทั้งคู่ก็ยังทำหน้าที่คุณพ่อคุณแม่ที่ดีต่อไปอะค่ะแล้วก็
อืม
ก็ที่ผ่านมาคุณสงกรานต์เขาก็ทำหน้าที่คุณพ่อได้อย่างดี
ได้เห็นคอมเมนต์ที่คนมาเป็นเมนต์เยอะๆ
เห็นค่ะ
เป็นไงบ้าง
ก็สำหรับคนให้กำลังใจก็ขอบคุณมากๆค่ะ
อ่า
พี่แอฟพี่แอฟรู้สึกไงว่ารูปเดียวมันจบมันสยบจบทุกดราม่าเลยบอกว่าตอนนั้นเออคุณปู่อาจจะเรียกหลานหรือว่าหลานไม่ไปหาหรือไม่อะไรไม่ถูกกันมันทุกอย่างมันจบเพราะรูปเดียวมันรู้สึกว่า
อืมอืมอืม
แต่ปกติแอลก็ไม่เคยมีดราม่ากับคุณปู่นะ <laughs> รักกัน
อืมอืมอืมเพราะพี่แอฟก็ไปเยี่ยมตลอดบ่อยอยู่แล้ว
ค่ะ ใช่ใช่ค่ะ
อืม
แต่รวมถึงกับคุณสงกรานต์ด้วยหลายคนเออแสดงว่าเราก็เป็นมิตรภาพที่ดีต่อกันได้เพราะหลายคนอาจจะแบบเอ้ยอาจจะไม่จบไม่สวยไหมอะไรอย่าง
อ่า ก่อนหน้านี้พอมันไม่มีร่วมเฟรมกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะพี่แอฟคนเลยตีความไปต่างๆนานา
ก็มันหลายๆอย่างด้วยล่ะค่ะแอลว่ามันเป็นเรื่องของแบบเวลาด้วยด้วยค่ะ
หลังจากนี้อาจจะมีได้เห็นอีกไหมคะถ้าแบบ
อืม
moment มันได้อะไรมันได้อะไรอย่างเงี้ย
ก็ตามธรรมชาติเลยค่ะ
อืม ตามความเหมาะสมนะคะ
<laughs> ค่ะ
เจอเผื่อเจอกันครั้งไหนแล้วแต่โอกาส
ใช่ใช่ค่ะแต่วาระโอกาสค่ะ
เออ ค่ะโอเค
โอเคนะครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะพี่แอฟ
insert นิดนึงจ้า อะไรนะ
ขอกินเลย นี่ของจริง
ต้อง AirDrop ต้อง AirDrop
ของพี่ปิ๊กทำไมเนี่ย
แต่ฉัน
ทำไม
พี่แอฟกี่ล้านคะ
แอฟจ๋า แอฟแอฟจ๋ากล้องนี้นะจ๊ะ
ร้อยยี่สิบ
ไม่รู้เลย
วับ